สวัสดีท่านผู้ชมนะครับอยู่ทางต้า BC ตอนนี้เรามาเดินที่ ทุกคนน่าจะรู้ดีนะครับว่าเราเดินที่ไหน และไม่ได้มาคนเดียวเรามี คนนำทาง ใช่ ตอนนี้นะครับแสงมันอาจจะน้อยไปหน่อย โอเคเราก็ต้อง วันนี้เราแบบ เออสนุก เราก็จะ คือแบบ
เนี่ยดินดินเขาดินเบื่อ นี่เขาก็ตัด
ฮะ
ดินเขาดินเบื่อ
บอกเป็นยังดอก เดินตามรอยเท้าใหญ่ เหมือนพ่อหลวง ถึงเขาดินนะครับทุกคน ตอนนี้ก็คือเออบ้านบ้านวังโป่งใช่ไหมยาย
อืม มันวังปง
วังโป่งไปเขาดิน ทางนี้ไปได้แต่เขาดินอ่ะ
ได้ ไปชอบให้เขาพูดละโอ้เขา เกิดดีครับ
อ๋อ
เสียงยาเขาก็เห็นมาตัดเอาหน่อย
แต่
อืมยาหัว
ให้งัวให้นู่นกินแต่
อืม
ตอนนี้คือร่มเย็นมากครับ
โอ้ เขาเขายังไม่ดีแค่นี้
โอ้ อันนี้คืออย่างไรยาย ต้นอย่าง
อ้อยอ้อย
อ้อยแต่
เออเขาปลูกอ้อย
อ๋อ นี่ครับทุกคนอ้อย <laughs> อันนี้คืออย่างอะ
เขา
ข้าว
เขาบ้านเขา
อ๋อข้าวครับทุกคน สวยครับเดี๋ยวเราให้ดูกล้องเอ่อไปด้านหลังดีกว่าไม่ต้องดูหน้าผมหรอก
นั่งนั่ง
อ๋อ
นั่งไม่ไปไหม
ตอนยายยังไม่อายุเท่านี้ยายก็ทำใช่ไหม
เออ
เฮ็ดกับตาแถมแต่
อืม กับแม่กับป้ากับนางกับลุง
เคยเจองูไหมยาย
โอ้
เถียงนาแต่
โห เดี๋ยวนะไม่ค่อยมีหรอก
นี่ครับทุกคน แป๊บนึง ปิ้ง โอเค เราก็จะเอาทรงนี้ละ เราก็จะเดินไม่ตัดไม้ดูยายซี่ใหญ่มาก แล้วก็ให้ดูบรรยากาศทางไปด้วยนะครับ ผู้ชม คือ นี่เราก็จะไปทางนี้กัน
ต่อไปนี่ละ
ว้าว อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่คือน้ำครับมีปลาบ่ใหญ่ บ่มี บ่มี ต้นอ้อยโอ้โหทุกคนครับลมท้องฟ้าครับลมเย็นลมเย็น ไม่มีไม่มีแดดก็ ดีสำหรับคนไม่มีแดดสำหรับคนดูเนาะ ถ้ามีแดดเนี่ย ถือว่าดีเลยครับ อย่างใหญ่ ออกมา โทรศัพท์ครับโทรศัพท์ <laughs> ก็เอามาสิครับเออถ่ายคลิปเนาะ อย่างใหญ่
เก็บบางอย่าง
อ๋ออย่างแต่
อืมยางไว้ดังไฟ
ไว้เฮ็ดไฟ ก่อไฟ
ไว้ดังไฟ
โอ้ทุกคนดู โอเคไปปรับกล้องหน้าก่อน โอเคปรับไปกล้องหน้าแล้ว ก็คือมันมันก็เหมือนเดิมกล้องหลัง แต่ไม่ค่อยแบบส่งเลยมั้ง ก็จะมาดูยายกัน โอ้ นี่ครับนี่ทุกคน
ทำบ้าน
เฮ้ยอย่างไงยาย
บ้าน
กา
ทำอะไรอย่างนะ
ทำ โอ้
มันออกหมดละ
อย่าง เออระวังด้วย คือ โอ้โห มันเหมือนทางที่ เคยไปโอ้โหทุกคนครับ เรามาหาฤาษีครับ <laughs> มาหาฤาษีครับฤาษีเขาอยู่ในป่าครับ ฤาษีเขาต้องอยู่ในป่าแน่เลยครับท่านผู้ชม ไม้ทำไมนั้นไม้ไผ่แต่ยาย
มันจะ
โอ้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 ระวังไม้ทิ่ม โอ้
มันก็ออก
ว้าวไม้ อยากให้เห็นบรรยากาศหน้าผมจัง จะปรับก่อน โอเค ก็คือมันเป็นบรรยากาศแบบนี้นะ ไปเทตี
ต้นไม้พวกนี้
ว้าว คือเหมือนเรามาแบบ ป่าอเมซอนนะครับน้องๆ
ต้นไม้พวกทั้งบ่ขาด
แต่
ไปไปเบิ่งที่เนาะ
ไปดูตรงนี้กันครับ
เบิ่งหมองไม้
โอ้ย ถ้าผมมี GoPro Max นะ GoPro สามร้อยหกสิบองศาครับ จะแบบ เห็นด้านหน้าและด้านหลังมันจะปรับมุมหน่อยให้เรา โอ้โห
หาหาหมองเป็นแปลงละ
เราเคยเข้าป่าตอนที่เรายังไม่ได้เคยถ่ายคลิป ก็ตอนนั้นมัน ไปกันดีกว่า
หาหมองเป็นแปลงพ่อมา
ไม่ดี รอใจ จะให้พูดตรงๆ โอ้ตรงนั้นบ่อน้ำครับ
ทำมองคู่
ไปรถไป ตามไหมครับท่านผู้ชม เจ็บป่ะ เออ กิ่งไม้ครับ เราก็ต้องกิ่งไม้ด้านล่างตรงขาเราด้วยครับ เออทุกคน ดูต้นไม้ต้นนี้สิ โอ้ เหมือนนี่มันมีหนามด้วยครับ ต้นนรกอะเหมือนแบบ เออที่ให้ปีนอะนะ ไปตามยายกัน มันคือมันเหมือนแบบ ไม่เท่าไหร่อ่ะเนาะ เดินป่าครับน้องๆ คือถ้าเรามาอยู่ในป่าอย่างนี้ก็คือมันก็จะแบบ ยี่สิบสี่ชั่วโมงดีไหมเอ๊ะใจเย็นเรายังเล็กอยู่ โอ้โห กล้อง
ไปข้างหน้ามองคู่ข้าวนะ
ไปกันครับ โอ้ ตอนนี้เราไม่ได้เอาอุปกรณ์อะไรมาแค่มีมือถือกับไม้เซลฟี่ มันยาวๆดูกันว่ามันจะยาวแค่ไหน แค่เนี้ย แค่แค่นี้ก็เอา ถ้าอยากได้ภาพนิ่งนะครับจับถือแน่นๆว้าว เราไม่เคยเข้ามาที่นี่นะครับ หมดให้มันเล็กดีกว่า คือมัน เนี่ยมันเยอะครับไปดูดิ ไปไปไปครับท่านผู้ชม โอ้ถ้าเจอรังผึ้งนี่คือ ไม่เข้าใกล้เลยนะ โอ้ เจอยังยาย ตรงนี้มีหนามทุกคน โอ้ย คือแบบมันเข้าป่าดงสมุนไพร เจอแล้วครับ นี่ อะไรติดกับกล้องมาด้วยวะเนี่ย นี่ครับ มันก็ไม่มีใครเข้ามาตัดนะครับ โอ้ ดูดิ ยาย ถ้ากับ ถ้าเรียกใครเนี่ยคนอื่นเขาเขาจะได้ยินไหมเนี่ย ช่วยด้วย <laughs> ไม่มีใครครับ เออมันก็อยู่เหมือนอยู่ในป่าช่วยด้วยช่วยกูได้ <laughs> ช่วยกูด้วยกูอยู่ในป่าอ้ากูจะตายอ่ะ อะไรประมาณนั้น ก็ตอนนี้เราก็ต้อง เท้าสูงๆหน่อย อุ้ยอย่างวะ ยายทำไมต้นนี้มันมีหนามด้วยอ่ะ เฮ้ย คนดูดิ หนามครับ โอ้ร้ายแรง ระวังต้นหนามอย่างเงี้ย ระวังมาเกี่ยวฟุบ แบบ เนื้อแบบ ต้นไม้ป่ามันก็จะ ทุกคน ดูนี่สิ มันคือหนามอ่ะ อันนี้คือหนามเหมือนกันใช่ไหมยาย
น้ำ
โอ้เต็มเหมือนกันนะเนี่ย สำหรับที่คนป่านะครับเขาก็จะเอาไปเอ่อ ไปแล้ววะ ซูมครับ มันก็ไม่โฟกัสเท่าไหร่หรอก กล้องผมเนี่ย ไปย้ายไปแล้ว เฮ้ย ไม้ต้นใหญ่ <laughs> ไม้ต้นใหญ่ โว้ นี่คืออะไรครับ เนี่ยตรงเนี้ย มันไม่เหมือนกล้องแบบ ผมใช้มือถือเนาะ อู้อู้หัวหัว หัวตู้หัวตู้ หัวตู้ ได้แผลมาเยอะแล้วพอแล้ว ต้นนี้แต่ยาย
ที่ต้องเอาขึ้น
นี่ครับ ลองหนามเด้อ โอเคแล้วก็ ว้า เต็มขาเลย ทุกคนทุกคนเคยเออ ทุกคนดูมดดิ ดูยีรอยนิ้วขาด ซูมไปซูม วิถีชีวิตคน คนบ้านวังโป่งนะครับ ตัดไม้ไปทำฟืนทำไฟ มันก็เหมือนคนป่าแหละเนาะท่านผู้ชม เลือกผ้า ผ้าผ้า เมื่อกี้เราเหยียบไม้เนี่ย หักปึ๊บ ไม้เนี่ย ไม่มีเล็บแล้ว แป๊บ โอเค จะไปทางนี้กันนะครับทุกคน ตรงนั้นก็จะเป็นเอ่อ พวกต้นไม้พวกต้นป่า ดูใบอย่างนี้สิ มันจะโฟกัสก็ไม่โฟกัส โอเคต้นไม้เป็นรูแล้วกัน แล้วเราก็ตัด ตัดครับ เราลืมหยิบมีดมา เราหยิบมาเราฟันพวกที่มันไม่สำคัญออก แห้งๆยาย
ยุงกัดบ่ล่ะ
บ่บ่มียุงดอก มันต้องมีตอนคืนนู่น แข็งแรงต้นเนี้ย เราไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะโอเคเราถือ แห้งๆใหญ่ เอาต้นไม้ไปเฮ็ดอย่างใหญ่
โอ้ยแม่งเอาแค่หลักนะวะ
เนี่ยแหละครับ ตัดตรงนี้ไง คนป่า คนป่าเขาตัดกันเขาเขาจะตัดเฉียงเฉียงแล้วก็ตรงๆ แป๊บนึง นี่ครับโอ้ตัดออกแล้วเฮ้ย ตอนนี้ครับ บอกเอาแต่ส่วนเนี่ย มันโล่งขึ้นยังไงไม่รู้ <laughs> เราอยากจะวางกล้องแต่มันวางเฮ้ยวางได้เหรอ วางได้ไหม เฮ้ยทุกคน เฮ้ยผมขอวางแนวนี้นะไม่เป็นไรใช่ไหมโอเคผมวางแนวนี้ เออ โอเค เดี๋ยว มากันเลย ต้นไม้อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเป็นทรงเอฟเฟกต์ เย็น เย็น
บ่ขาดเลย
เออ แบบ โอเคนะครับ ถ้าถ้ามันตัดหรือว่ามันอะไรผมก็ขออภัยจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องไปเอาอีกต้นหนึ่งใช่ไหมยาย
อืม
ต้นไหนดีเนาะนี่มันสูงเกินไป ต้นไหนดีเนาะ โอ้โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยไปทอง
ต้นนี้บ่ละ
ได้ก็ได้นะ
เนี่ย
ต้นนี้แต่ สูงอยู่เด้อ
มีงามอยู่เนาะ
ตัดน้ำให้ออกหมดก่อน
เป็นไงอยู่